สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะเรามาพบกันในหนังสือเรียนคัดไทยหกค่ะ เด็กๆหยิบมาหรือยังคะเด็กๆหยิบดินสอหยิบสีหยิบยางลบมาด้วยนะคะเด็กๆเปิดมาที่หน้ายี่สิบห้าเลยค่ะ เด็กๆชี้ไปที่คำสั่งเลยค่ะ ฝึกคัดและอ่าน ฝึกคัดและอ่าน เด็กๆชี้ไปที่ตัวหนังสือได้เลยนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะลูกรออะระระกอรัก รออูลูลูกอลูก รักลูก ปอลออูปลูปลูกอปลูก รออะระระกอรักปลูก รัก พออพอพอไม่เอกพ่อ มอแอแม่แม่ไม่เอกแม่ พ่อแม่ รออะระระกอรัก รออูลูลูกอลูก รักลูกพ่อแม่รักลูก ปอลออูปลูปลูกอปลูกรออะระระกอรักปลูกรัก ปออะปะปะกอปัก จอไอใจ ปักใจ ปลูกรักปักใจ มอไอไม้ ไม่ไม่เอกไม่
อยอาหยา หยากออยาก
ไม่อยาก พอลออาพราพรากอพราก จออาจาจากอจาก พรากจาก ไม่อยาก พรากจาก ฝออาฝาฝากอฝากรออะระระกอรัก ฝากรักผออูผูผูกอผูก พออะพะพะนอพัน ผูกพัน ฝากรัก ผูกพัน คุณครูพาเด็กๆอ่านจบแล้วนะคะคราวนี้เด็กๆต้องเขียนแล้วนะคะ เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ
รอ อะ ระ ระกอ รัก ลอ อู ลู ลูกอลูก รักลูก เด็กๆเขียนเองเลยนะคะ ปอ ลอ ปอลอ อู ปลูกอปลู รออะ ระ ระกอรัก ปลูกรัก แล้วให้เด็กเขียนอีกสองคำนะคะ ต่อไปนะคะเด็กเขียนตามรอยปะ ท่อนที่อยู่ข้างล่างเลยค่ะ พอ อ พอ พอไม่เอกพ่อ มอ แอ แม่ไม่เอกแม่ รอ อะ ระ ระกอ รัก ลอ อู ลู ลูกอ ลูก พ่อ แม่ รัก ลูก ปอ ลอ อู ปลูกอ ปลูก รอ อะ ระ ระกอ รัก ปอ อะ ปะ ปะกอ ปัก จอ ไอ ใจ ปลูกรักปักใจ มอ ไอ สระไอแล้วก็มอม้ามอไอไม่ ไม่ไม่เอกไม่ อยอ อาหยา หยา กอ อยาก พอ รอ อา พรา พรากอพราก จอ อา จา จากอจาก ไม่อยากพรากจาก ฝอ อาฝา ฝากอฝาก รอ อะ ระ ระกอรัก ผอ อู ผู ผูกอผู พอ อะ พะ พะนอพัน ฝากรักผูกพัน
คุณครูพาเด็กๆ ฝึกเขียนตามรอยประเสร็จแล้วนะคะ คุณครูพาเด็กๆ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะลูก เด็กๆต้องระบายสีนะคะ ระบายสีสวยๆ อย่าออกนอกเส้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครู มีสาระการเรียนรู้คัดไทยหกมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สวมแมสก่อนออกจากบ้าน พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะคะ เว้นระยะห่างด้วยสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ